สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ในสถานที่ที่เพิ่นอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ อยู่ท้ายเมืองลิมิงตัน ในเขตเมืองที่ผมอาศัยอยู่ครับ ที่จริงสถานที่ตรงนี้ผมก็เคยมาเที่ยวหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่าช่วงก่อนนี้ใบไม้ยังบ่แตกใบเขียวชอุ่มแบบนี้เนาะครับ ซึ่งตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าธรรมชาติก็กำลังสวยงามพี่น้อง มาเที่ยวนี่ค่อนข้างจะสบายหูสบายตาพี่น้อง ลมก็เย็น อากาศค่อนข้างร้อนครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศช่วงเริ่มเข้าฤดูร้อนของประเทศแคนาดา มื้อนี้ผมเบิ่งสภาพอากาศ รู้สึกว่าจะ 32 บ่ครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันตอนนี้ เพราะว่าตอนที่ผมออกมาอยู่บ้าน ผมเบิ่งบรรยากาศ 32 33 องศาครับ ค่อนข้างจะร้อนคือกันครับช่วงนี้ แต่ว่าก็เป็นแค่บางมื้อพี่น้อง ย่างออกมาเลาะเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศ ความงามของธรรมชาติพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น ปลาก็เริ่มหยับเข้ามาแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่อนอยู่ แต่ว่าบ่รู้บ่อนอยู่ไส ได้ยินเสียงดังบัวๆ อยู่ มาแถวนี้แปลกหูแปลกตาดีพี่น้อง เหลียวไปทางใดก็อิ่มอกอิ่มใจ ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ยามร้อน บรรยากาศหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เริ่มมีสีสัน เริ่มสวยงามขึ้น เสียงนกเสียงธรรมชาติฮ้องกันแซวซาวเลยพี่น้อง แต่เขาสิม่วนเนาะ พวกนกพวกอันนี้ เป็นบรรยากาศที่เขารอคอยพี่น้อง เสียงนกฮ้องเต็มอยู่นำปลายไม้ ไป บ่หลายยายห่างพี่น้อง เฮาย่างเข้าไปเบิ่งทางในนำกัน เลาะเล่นเลาะเบิ่งธรรมชาติเข้าไปทางในนำกันพี่น้อง สวยงาม สวยงาม เมื่อกี้นี่ผ่านเข้ามาเด็กน้อย สงสัยจะเป็นเด็กน้อยนักเรียนบ่หรือหยังครับ เพิ่นมาเก็บค่าบริการ หรือเพิ่นมารักษาพื้นที่ตรงนี้ อาจจะเก็บค่าบำรุงบ่หรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจ ซึ่งแต่เก่าก็บ่ค่อยมีครับ แต่เก่าเพิ่นเปิดให้เข้าฟรี แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเฮาเข้ามาท่องเที่ยวหลาย เพิ่นก็ต้องเก็บค่าบำรุงรักษาดูแล ก็เป็นธรรมดาครับ พื้นที่ซอยกันไปเนาะ ก็ได้ซอยเพิ่นไป 10 ดอลเมื่อกี้นี้ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะเก่าพี่น้อง ผมเคยพามาเบิ่งหลายเทื่อแล้วแหละ แต่ว่ามาเทื่อใดมันก็ยังให้ความสุข ให้ชีวิตชีวากับเฮาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีก มาเที่ยวก่อนก็ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศค่อนข้างจะงามครับ ขึ้นไปเบิ่งข้างนอกกัน เย็น อากาศก็ร้อน ลมก็เย็น <laughs> สองบรรยากาศรวมกันพี่น้อง เนี่ยข้างบนเป็นทิวทัศน์บรรยากาศที่ว่าสวยงามเด้พี่น้อง เป็นจุดชมวิว เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เพิ่นให้บริการ เบิ่งนกเป็ดน้ำ ห่านฟ้าพี่น้อง อยู่กลางน้ำ โอ้ อยู่ไกลๆ เสียงปลาบ่อนบัวบัวอยู่พี่น้อง สงสัยจะเป็นปลาไนใหญ่นะ เพิ่นกำลังเข้ามาวางไข่ ปลาไนค่อนข้างหลายพี่น้อง ปลาไนใหญ่นะ ปลาไนบ้านเฮา แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่ค่อยจับมากินกันครับ เบิ่งคนเขาจะมาเที่ยว เป็นธรรมดาครับ ช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์ ทุกคนก็รอคอย ทุกคนก็หวังครับ เพราะว่าเป็นระยะที่สั้น ไป เฮาย่างเข้าไปทางในกันพี่น้อง ไปเลาะหาเก็บภาพบรรยากาศกัน ซึ่งย่างเข้ามาทางในก็เป็นทุ่งค่อนข้างกว้างพี่น้อง เป็นสนามหญ้าที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ บ่รู้ต่อไปเพิ่นสิสร้างหยังอยู่นี่ เป็นเดิ่นค่อนข้างจะกว้างครับ เพิ่นเสริมเพิ่นสร้างเกือบทุกปีพี่น้อง เป็นอีหยังที่ว่าแปลกหูแปลกตาดีมาแต่ละครั้ง โอ้ ดอกไม้ป่างามแท้นี่ สีม่วงงามขนาดพี่น้อง เป็นดอกไม้ป่า ดอกไม้ที่เกิดตามธรรมชาติ สดใสขนาด ลมค่อนข้างจะแฮงครับ ผมนึกว่าผักสะแงง <laughs> นึกว่าผักสะแงงนาบ้านเฮา บ่แม่นครับ ดอกไม้ ดอกไม้ป่า ซึ่งสถานที่ตรงนี้ ผมเข้ามาเที่ยวเรื่อยครับพี่น้อง เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่บ่ไกลจากบ้านครับ เดินทางออกมาตรงนี้ประมาณ 10 นาทีครับฮอด อาจจะออกนอกบ้านมาหน่อยหนึ่ง อยู่ติดกันกับทะเลใหญ่พี่น้อง เป็นทะเลสาบน้ำจืด แต่ว่าตรงที่ผมเข้ามานี่เป็นบึง ปีกายผมก็มาหาเลาะเล่นเลาะเที่ยวแถวนี้ครับ ปีกายนี่ โอ้ หมากแอปเปิล แอปเปิลขอด แอปเปิลน้อยนะพี่น้อง กำลังออกดอกเต็มเลย ปีกายตอนนี้ผมมาถ่ายทำตอนเปิดใหม่ๆ หมากแดงสลึดพี่น้อง ต้นนี้ แทบจะบ่มีใบนะพี่น้อง มีแต่หน่วย เป็นหมากแอปเปิล เขาเอิ้นแอปเปิลขอด หรือว่าแอปเปิลป่า กินส้มแซ่บพี่น้อง กินกับ เฮ็ดแจ่วผง เฮ็ดไอ้เกลือกับพริกป่น พริกอันนั้น มากินนี่สุดยอดเลยพี่น้อง คล้ายๆ หมากกะทันน้อยบ้านเฮานะ รสชาติอาจจะส้มหรือเปรี้ยวกว่าครับ กินแซ่บ ซึ่งต้นแอปเปิลค่อนข้างหลายพี่น้องอยู่ในนี่ แอปเปิลป่า คันแม่นบ้านเฮาก็สิคล้ายๆ ต้นมะม่วง หรือว่าต้นมะขามไปจั่งซี้นะพี่น้อง อยู่นำป่านำดง หรือว่าเป็นบักม่วงป่าไปจั่งซี้ เพราะว่ามัน แอปเปิลอยู่นี่มันหลายสายพันธุ์พี่น้อง มันเป็นพืชที่ว่าค่อนข้างจะหลายอยู่ในประเทศเขาเจ้า มีอยู่ทั่วไปครับต้นแอปเปิล บ่ว่าตามสวน ตามป่า ตามดง เบิ่งต้นนี้ก็ดอกเต็ม ปีกายก็แดงสิลืดพี่น้อง ผมมาเก็บเอาอยู่นี่ เก็บไปกินส้ม ค่อนข้างจะแซ่บครับ ดอกเต็มเลย ปีนี้ก็สิบ่แตกต่างครับ เพราะว่าน้ำฝนค่อนข้างจะดีครับปีนี้ คิดว่าหมากไม้หรือว่าพันธุ์หมากไม้ตามป่าตามดงนี่ จะออกมาสวยงามขนาด อุดมสมบูรณ์แฮงครับปีนี้ เพราะว่าฝนตกดุ ฝนตกค่อนข้างจะบ่อย ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาก็เริ่มสวยงาม โอ้ ย่างมาเที่ยวนี่มีแฮงพี่น้อง มีความสุข สบายหูสบายตาพี่น้อง ย่างเลาะย่างเล่น กินลมชมวิว ย่างเที่ยวตามธรรมชาติแนวนี้แหละพี่น้อง ธรรมชาติบำรุงจิตใจเฮาเนาะ เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสร้างไว้ให้มนุษย์เฮาในโลกนี้ พยายามมองหา พยายามเก็บเกี่ยวครับพี่น้อง ธรรมชาติคือยาวิเศษอย่างหนึ่งครับ บำรุงได้ทั้งร่างกาย บำรุงได้ทั้งจิตใจครับ บ่จำเป็นต้องรับประทานหรือว่ากินเข้าไปครับ เฮาแค่มาเสพ หรือว่ามาเบิ่งมาชมเข้าไปทางด้านสายตา ทางด้านจิตใจเฮา ในเมื่อข้างในเข้มแข็ง หรือว่าข้างในเบิกบาน ข้างในแจ่มใส ผลตอบแทนออกมา แสดงออกมา มันก็เฮ็ดให้เฮาเบิกบานคือกันครับ ร่างกายก็กระปรี้กระเปร่าขึ้น ส่ำกันครับ ได้กินยาวิเศษเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดเมื่อยล้า หรือว่าบ่มีจิตใจ บ่มีกำลังสู้ ลองออกหาเที่ยว หาเลาะ หาเล่นเบิ่งเด้อพี่น้อง ใช้เวลาว่างเฮาเป็นประโยชน์ เลาะเล่นเลาะเที่ยว เก็บบรรยากาศ เก็บธรรมชาติ เข้ามาบำรุงจิตใจเฮาครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าธรรมชาติซ่อยบำบัดได้พี่น้อง เฮ็ดให้จิตใจเฮาเบิกบานแจ่มใส ร่างกายแข็งแรงขึ้นพี่น้อง ผมก็สายมักเลาะอยู่แล้วพี่น้อง เลาะเที่ยว เลาะไปทั่ว มักธรรมชาติ เบิ่งตัวนี้ที่มันยื่นเข้ามา โอ้ ปลาบอนพี่น้อง เห็นแต่ฮอยปลาบ่อนขึ้นบกบึงกิน ปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าแต่เก่าบึงตรงนี้ค่อนข้างจะน้ำหนาวเย็น แต่ตอนนี้อากาศเริ่มร้อน ปลาเริ่มทยอยเข้ามาอยู่ในบึง เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะลงไปสะพาน โอ้ สวยงามแฮงพี่น้อง อากาศเย็นสบาย สุดยอด สุดยอด สถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะมาย่างเลาะย่างเที่ยวมีความสุขพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งป้าย ปัดแมงอันนี้ออกกัน ใยแมงมุม เป็นป้ายที่เพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง ผู้ใดรู้ภาษาอังกฤษก็บรรยายแล้วก็คอมเมนต์ให้ฟังแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ค่อยเก่งอังกฤษปานใด งูๆ ปลาๆ พี่น้อง ไปตามภาษา ไปตามความรู้ของ ไป ย่างเข้าไปทางในกัน โอ้ ลมเย็น โอ้ มีแฮงหลายพี่น้อง มีความสุข มีความสุข ปูปลาก็เริ่มยับเข้ามาแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน บ่รู้ว่าเป็นแหนแดงคือบ้านเฮาบ่พี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจ ค่อนข้างจะหลายคือกัน สถานที่ตรงนี้ โอ้ เบิ่งห่านฟ้า เอ้ย ตัวนก หงส์พี่น้อง หงส์สองตัวพู้นอยู่ไกลๆ พู้น สีขาวๆ ไป ย่างเลาะไปทางในกันพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อ อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบายดีขนาด มองไปกว้างๆ ภาพกว้างๆ จิตใจแฮ่งเบิกบานพี่น้อง โอ้ สะออน ลมก็เย็น มีแฮง มีแฮงพี่น้อง ได้มาย่างแนวนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสวยงามขึ้น เริ่มเห็นสีเขียวแล้วครับ เสียดายบ่มีผักบุ้งน้ำคือบ้านเฮาเนาะ ผักบุ้งนา ผักบุ้งน้ำบ่มี อยู่นี่จะเป็นพันธุ์ไม้ เป็นไม้น้ำ เป็นพวกต้นผักตบ เป็นพวกต้น มันเป็นไม้ของประเทศเขาเจ้านะพี่น้อง เป็นไม้เครือไม้ กำลังเริ่มขึ้น กำลังสวยงาม ปูปลาก็กำลังยับเข้ามา บ่อนตุบตับตุบตับอยู่ในป่าพุ้นพี่น้อง แต่มันสิห้าว ปูปลาก็เลย เสียงกรุบกรุบอยู่ ส่วนมากเป็นปลาแคทฟิชนะพี่น้อง เป็น บ้านเฮาก็เอิ้นปลาดุก แต่ว่าโตปลาดุกอยู่นี่มันก็บ่คือกันกับบ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันคล้ายๆ ปลาคัง ปลาคังอะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ ผมก็บ่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าปลามันบ่คือกันพี่น้อง บ่คือกันกับบ้านเฮา เป็นปลาอยู่แต่ว่า เพียงแต่ว่าคล้ายเคียง เบิ่งเสียงปลา บ๊อบบ๊อบ เดี๋ยวลงไปในน้ำ น้ำก็บ่ได้เลิกเด้พี่น้อง น้ำตื้นๆ แต่ว่าก็บ่กล้าลงพี่น้อง เพราะว่าบึงตรงนี้ค่อนข้างจะอันตราย เพราะว่าเคยได้ยินเขาเจ้าว่ามันเป็นทรายดูด เป็นโคลนดูดนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเฮามาย่างนำแบบนี้ก็พอย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่าลงไปในน้ำบ่กล้าครับ เคยมาตกปลาอยู่ แต่ว่าคนละฝั่งครับ ฝั่งทางทะเลที่ผมไปตึกปลา ฝั่งทางนี้บ่ทันได้เข้ามาจักเทื่อพี่น้อง ว่าเพิ่นอนุรักษ์ก็เลยบ่อยากเข้ามารบกวน ที่จริงมันก็ให้ตึกอยู่ครับ แต่ว่าบ่อยากเข้ามา คันว่าเพิ่นอนุรักษ์เพิ่นก็คงจะแพงเนาะ บ่ว่าจะอยู่ไสกันพี่น้อง แพงก็อนุรักษ์ไว้ อยากให้คนเบิ่ง อยากให้คนเห็น หรือว่าเป็นหม่องที่เพิ่นมาฟักไข่ เบิ่งปลาพี่น้อง ปลาน้อย ปลาบลูเกอร์ หรือว่าปลาซันฟิช โตส่ำปลานิลน้อยบ้านเฮาหลายพี่น้อง ส่ำสิมาเอาดำถังหรือว่าดำคุไปกินนี่ มานั่งหย่อนเอาคราวเดียวพี่น้อง ปลดปลาจนเมื่อยมือพุ้นแหละ แต่ว่าคนเฮามันก็บ่ค่อยมักเนาะพี่น้อง เห็นว่าเป็นปลาน้อย อย่างมากก็มาตึกเล่นพี่น้อง มันลอย บ่รู้ว่าในกล้องจะเหลียวเห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นก็หลบซ่อนโตเพิ่นคือกันครับ เห็นเงาคนบ่ได้ กำลังลอยมา อยู่ในน้ำลึกๆ คล้ายๆ ปลานิลน้อยนะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บคือกันพี่น้อง เอามากินนี่ กระดูกค่อนข้างอ่อน เอามาตากแดดเดียวแล้วก็ทอด กินกับตำบักหุ่งสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดบรรยากาศ ต้นบัว หรือว่าต้นผักตบ อันนี้อาจจะเป็นบัวสายพันธุ์หนึ่งพี่น้อง ดอกสีเหลือง แต่ว่าตามข้อมูลผมเคยได้ยินมาว่าอยู่ในนี่มีบัวหลวงนำพี่น้อง อยู่ในบึงตรงนี้มีบัวหลวง บัวบ้านเฮานะ แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันได้เคยเข้าไปเบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างแฮงพี่น้อง เนื้อที่เป็นร้อย 100 กว่าไร่พุ้นครับ อีกอย่างหนึ่งสถานที่ตรงนี้ติดกันกับทะเลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยออกมาเป็นธรรมชาติที่ว่าลงโตแฮงพี่น้อง ปลายามหนาวมันก็ลงไปอยู่ทะเลน้ำลึกพี่น้อง เพราะว่าเป็นทะเลน้ำจืด ปลาอยู่นี่อาศัยได้ทั้งในบึงทั้งทะเลครับ เพิ่นแล่นออกแล่นเข้า ถ้าเกิดยามหนาวแฮงอีหลีเพิ่นก็ออกไปอยู่ทะเลลึกครับ อาศัยอยู่ในน้ำลึกๆ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้น้ำค่อนข้างตื้น ยามหิมะมาจะกลายเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้องอยู่นี่ ปลาจะอาศัยอยู่บ่ได้ เพิ่นก็ต้องทยอยหนีลงไปอยู่ทะเล หลังจากหิมะละลายเข้าหน้าร้อนแบบนี้ เพิ่นก็ขยับขึ้นมาครับ ขยับมาอยู่ในบึง โอ้ สวยงามแฮงพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เพราะว่าวิดีโอค่อนข้างจะยาว เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายทำเป็นหลายคลิปหลายตอนไว้ให้เบิ่งพี่น้อง ทยอยเบิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่ามื้อนี้ได้มีเวลาออกมา เพราะว่าหยุดงาน เดี๋ยวจะพาเลาะพาเที่ยวรอบบึงนี่เบิ่งพี่น้อง รอติดตาม EP ต่อไปครับ เจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ EP หน้า พากันย่างเลาะเที่ยวชมธรรมชาติกันต่อครับ บ๊ายบาย